ขออนุญาตคล้องนะคะให้กับทางเจ้าสาวก่อน และต่อจากนั้นจะได้ให้เกียรติในการคล้องให้กับทางเจ้าบ่าว และใครขอเรียนเชิญทางท่านประธานให้เกียรติในการกล่าวอวยพร
เคารพนับถือนะครับเจ้าสาวเคารพนับถือจงดลบันดาลให้ทั้งคู่นะครับ ประสบแต่ความสุขความเจริญคิดสิ่งใดให้สมปรารถนาให้มีหลาน ให้คุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายายมาชื่นชมนะครับ และก็อยู่ไปนานๆถือไม้เท้ายอดทองกระบองเกียวเพชรขอให้มีความสุขมากๆโชคดีครับ
ขอบพระคุณค่ะ โอกาสนี้ทางคู่บ่าวสาวมีของที่ระลึกมอบให้กับทางท่านประธาน เพื่อเป็นการขอบคุณที่ท่านให้เกียรติกับการเริ่มต้นชีวิตคู่ ภาพนี้ขออนุญาตเก็บภาพร่วมกันส่งรอยยิ้มให้กับทางช่างภาพท่านผู้กำกับคะเก็บภาพไว้นะคะในความทรงจำ